สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในราศีธาตุไฟนะคะ สิงห์ธนูเมษทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64 Tarot Channel แห่งการดูดวง ผ่านไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ Oracle นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูความรักนะคะ จนถึงสิ้นปีเลย ความรักของ ชาวธาตุไฟนะคะ ก่อนสิ้นปีจะเป็นยังไงนะคะ ก็คือช่วงหลุมสุดท้ายนั่นเองเนาะ ตุลาพฤศจิกาธันวานะคะ energy ของคลิปนี้นะ ก่อนสิ้นปีความรักเราจะเป็นยังไงนะคะ สิงห์ธนูเมษนะ เป็นพลังงานโดยรวมในเรื่องของความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟ อยากจะเช็คว่าตัวเองอยู่สิงห์ธนูเมษไหมไปเช็คได้ที่รายละเอียดตรงใต้คลิปนะคะ ช่วงวันเกิดนะ แล้วก็ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ หมอโบเปิดสอนไพ่ยิปซีแล้วนะคะ เปิดสอนพิเศษนะคะ รับจำนวนจำกัดนะคะ ไม่รับเยอะ ยังไงแอดทักทายเข้ามาได้นะคะ คอร์สแรกนะคะคลาสแรกเปิดวันที่ 28 นะคะ 28 29 นะคะ มีเรียนแบบ ไพ่ยิปซีเต็มๆเลยนะคะ จะเปิดยังไงให้เปิดไพ่เป็น สอนไพ่ให้คุณอ่านดวงเป็นด้วยตัวเอง แล้วก็อ่านให้คนอื่นเป็นนะคะ เนาะแล้วก็บอกเทคนิคในการผูกไพ่เทคนิคพิเศษด้วยนะคะสำหรับ 10 ท่านแรกหรือว่ารุ่นแรกนะคะ สอนไพ่ Oracle ให้ฟรีด้วยสอนวิธีการเปิดดึงไพ่ Oracle นะคะ เริ่มกันเลยนะคะ สิงห์ธนูเมษความรักจะเป็นอย่างไร ที่จริงการดูดวงอ่ะเราไม่จำเป็นว่าจะต้องไปดูให้แบบไหนคือเราเอาไว้ไขข้อสงสัยของเราเองก็ได้นะคะ เวลาคุณสงสัยอะไร คุณสามารถเปิดไพ่ด้วยตัวคุณเองได้ เอาล่ะ คลิปนี้นะคะจะรวมทั้ง3สถานะจะแยกให้นะคะ ทุกๆสถานะจะค่อยๆไล่ไปให้นะคะ ตั้งแต่โสดมีคู่หรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ พลังงานของชาว ธาตุไฟนะคะ บางครั้งรู้สึกว่าในเรื่องของความสัมพันธ์คุณกดดันนะ กดดันกับภาวะรอบข้าง รู้สึกว่า ถูกทอดทิ้งไหมอะบางคนรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งอ้างว้างนะคะ เราอาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงมาบางอย่างในชีวิตนะคะ เหมือนมีคนหันหลังให้คุณหรือคุณรู้สึกว่าเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อกับความรักนะ ความรักบางคนอยู่ในช่วงตกหลุมรัก บางคนอยู่ในช่วงท้อแท้กับความรักความสัมพันธ์น่าดูเลยนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือ ถูกหลอกนะคะ รู้สึกว่าถูกหลอกก็มีนะบางท่านนะ ส่วนใหญ่น่าจะดีลอยู่กับชาวธาตุลมนะ พลังงานส่วนใหญ่ธาตุลมธาตุดินนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะ หมอโบจะแยกสถานะให้นะคะ ช่วงเวลาโสดมีคู่หรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คุณสามารถดูได้ที่ time stamp นะ มาที่คนโสดก่อนนะคะ คนโสดดวงจะเป็นยังไงบ้างในเรื่องของความรักนะคะ energy ของ5ดาบมาบอกว่า คุณกำลังค้นหาคำตอบบางอย่างในชีวิตนะคะ ในลักษณะของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คุณรู้สึกว่ากล้ากลัวบางคนไม่ออก คืออยู่ในความรู้สึกว่าแอบชอบหลงไหล แอบรัก แต่คุณมีความกลัว ไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกนั้นนะคะ หรือ ไม่กล้าที่จะยอมรับความจริงกับอะไรบางอย่างนะคะ แต่ว่าถ้าคุณไปแอบชอบใคร เขาจะรู้ความจริงหรือ คุณไม่ได้แอบชอบใคร แต่หมอโบมองว่ามีคนแอบชอบคุณแล้วคุณจะได้รู้ว่าใครแอบชอบคุณอยู่นะคะ แต่คนคนนั้นน่าจะเป็นพลังงานของชาวธาตุลมหรือว่าธาตุดินก็ได้นะคะ คนโสดนะคะ บางครั้งคุณรู้สึกว่าสับสนกับความรัก แต่เบื่อหน่ายมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เบื่อหน่ายมาได้สักพักหนึ่ง แต่ว่าคุณพยายามที่จะไปต่อกับในเรื่องของการเรียน ไปต่อกับในลักษณะของการงานของคุณนะคะ กับสิ่งที่คุณโฟกัสอยู่ คุณเป็นคนฉลาดนะ ไม่มีใครหลอกคุณได้ คือรู้อะว่าอะไรใครมายังไง แนวไหนคุณรู้อยู่นะคะ 5เหรียญมาบอกว่า คนโสด คนรักเก่าหรือใครก็ตามที่คุณเจอในสมัยวัยเรียนนะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจออีกหรือย้อนกลับมาอีกนะคะ ก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เราก็ เหมือนมีการเริ่มคุยกับใครมาได้สักพักแล้วแหละนะคะ แต่มันยังไม่ได้ชัดเจนนะคะ ถามว่าในช่วงก่อนสิ้นปีนี้เราจะมีใครเข้ามาไหม มันเหมือนคุณยังไม่สามารถลืมแผลเก่าได้นะคะ มีคนเข้ามาแต่คุณไม่ได้หันไปมอง มีคนแอบชอบคุณมองคุณหรืออยากจะเข้ามา แต่คุณไม่ได้เปิดใจนะคะ คนโสดไม่ค่อยเปิดใจสักเท่าไหร่นะคะ คุณจะต้องปรับตัวนิดนึงนะ ถ้าคุณยังออกมาไม่ได้จากคอมฟอร์ทโซนนะเราพยายามปรับตัวนิดนึง หรือว่าคุณยังลืมคนเก่าไม่ได้ คนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนเก่าๆย้อนกลับมาในชีวิตอีกคล้ายๆดิสนีย์นะคะ รู้สึกเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์น่าดูเลยอะนะคะ เบื่อหน่าย เจอความรักครั้งไหนก็รู้สึกแบบผิดหวัง ถูกหลอก เหนื่อย เหนื่อยกับการทุ่มเทอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกอย่างนี้นะคะ เอามาดูแนวโน้มของคนโสดนะคะ ก่อนสิ้นปี ทิศทางจะเป็นยังไงคะ ทิศทางเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถคุยกับใคร หรือว่าเจอใครก็ได้ผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ โดยเฉพาะชาวธาตุดินนะคะ กำลังจะมีการติดต่อมาหรือว่าอาจจะแค่คุยๆไปเป็นการคุยที่ยังไม่ได้เปิดเผยสักเท่าไหร่นะคะในช่วงก่อนสิ้นปีนี้เนาะ แต่คนที่เข้ามาน่าจะเป็นดิสนีย์นะคะ เนาะพยายามก็ใช้เวลานะใช้เวลาคุยไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปตัดสินอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะเหมือนเราอาจจะอยากตัดสินหรือว่าอาจจะอยากจะเลือกอะไรบางอย่างนะคะสำหรับคนโสดเนาะ แต่หมอโบว่าใช้เวลาไปนะเพราะว่าคุณสับสนนะกับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะยังไง ใช้เวลาเป็นตัวพิสูจน์นะคะสำหรับคนโสดนะ ทีนี้เรามาดูคนมีคู่กันบ้างนะคะสถานะของคนที่มีคู่ธาตุไฟ นะคะ ไม่ค่อยจะสนใจกันเท่าไหร่นะคะคนมีคู่ช่วงนี้ ทำไมอ่ะ นัดไว้ไม่มาไม่ค่อยให้ความร่วมมือ คุณเริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยจะมั่นใจกับคู่ครองของคุณแล้วอ่ะหรือว่าคนที่คุณดิวด้วย มีความไม่มั่นใจหรือว่าลังเลใจที่จะจบดีหรือเปล่านะคะ ทำไมอ่ะแต่ก็มีความหวังอยากจะเคลียร์ energy ล้างหน้าไพ่แล้วก็อยากจะเริ่มต้นใหม่ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะไม่กล้าที่จะออกมา จากความสัมพันธ์นั้นคือยังไม่พร้อมอย่างเงี้ย บางคนยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่ นะคะหรือว่าผู้คุณปิดกั้นแล้วก็เข้าไม่ถึงกันและกันในเรื่องของความรู้สึกอ่ะ รู้สึกบ้างไหมว่ามีอะไรไม่ค่อยคุยกันนะคะก็หันหลังให้กันไปเลยโดยไม่คุยทะเลาะโกรธงอนมีอีโก้สูงนะคะ น่าจะเป็นกับชาวธาตุลมเนาะ บางคนรู้สึกว่าพูดแรงนะคะหรือว่าวาจาการกระทำรุนแรงหรือมีการทำร้ายกัน ทั้งทาง ร่างกายหรือบางคนทั้งทางจิตใจนะคะรู้สึกเหมือนถูกแทงข้างหลัง นะมีความลับอะไรอย่างเงี้ยคุณรอคอยกับ ความชัดเจนกับสถานการณ์ที่ยากลำบากเนี้ยนะคะคุณรอคอยที่อยากจะไปต่อแต่ก็อยากจะหันหัวเรือแล้วนะอยากจะไปต่อรอคอยเขากลับใจรอคอยเขาเปลี่ยนใจอย่างเงี้ยหรือว่ารอคอยให้เขาดีขึ้นรอคอยให้สถานการณ์ความสัมพันธ์เรามันดีขึ้นนะอย่างเงี้ย มันจะเป็นไปได้ไหมอย่างเงี้ยนะคะ เอาล่ะหมอโบมองว่าใครที่ทะเลาะกันคุณจะกลับมาคืนดีกันนะถ้าเคสที่ทะเลาะกัน แต่คุณอยากจะสงสัยว่าเขามีความลับไหมเขามีความลับนะคะ เขามีความลับนะคนที่คุณดิวด้วย ต้องเปิดใจคุยกันนะคะ คุณตัดสินใจ 50-50 แล้ว on on off off นะบางท่านยังไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ เนาะยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะบางคู่นะคะ ส่วนความสัมพันธ์นะคะ ที่ ความสัมพันธ์ที่มีในลักษณะของครอบครัวนะจากที่เคยอบอุ่นมันดันกลับเป็นนิ่งเฉยแล้วอ่ะบางทีเรารู้สึกว่าเราใจออกหรือมีความเย็นชาใส่กันอย่างเงี้ยนะคะสำหรับคนที่แต่งงานมีคู่แล้วรู้สึกว่าภาระยากลำบากซะเหลือเกินอยากจะแก้ไขปัญหาภาระหนี้สินหรือ มันจะต้องแบบขาดความโรแมนติกไปไหมเกี่ยวกับคู่ของเราอย่างเงี้ยนะคะอยากที่จะ support สนับสนุนตรงดูแลกันและกันตรงนั้นมันหายไปไหนอย่างเงี้ยบางครั้งรู้สึกว่าเราทำอะไรอยู่คนเดียวแบกภาระอยู่คนเดียวหรือคู่ของเราไม่ค่อยจะช่วยเหลืออะไรเราเลยอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะมีการพังทลายบางอย่างอย่างฉับพลันนะคะความสุขที่เคยมีก็หายไปบางท่านนะแต่มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ขึ้นอยู่กับสถานะของแต่ละบุคคลว่าจะเคลียร์กันได้ขนาดไหนนะคะ หนักพอสมควรนะคะกับภาระในเรื่องของคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวนะคะต้องระวังนะคะระวังในเรื่องของอารมณ์ดีๆนะ ปากเสียงอารมณ์นะคะ ทีนี้มาขอดูบทสรุปหน่อยของคนที่มีคู่นะคะคำแนะนำจะเป็นยังไง ระวังที่สุดก็ควรจะระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ บางทีพูดแรงไปอ่ะ นะคะไม่ว่าคุณหรือคู่ของคุณอาจจะมีปากเสียงกันได้ต่างคนก็ต่างแบบแรงใส่กันอย่างนี้นะคะ เนาะเอาล่ะเอาเป็นว่าสามารถที่จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นได้ช่วยเหลือสนับสนุนกันได้ถ้าพยายามปรับ นะคะให้อภัยกันหันหน้าเข้าหากันเคลียร์กันอีกรอบนึงได้นะคะมีอะไรที่พอจะช่วยเหลือกันและกันได้ต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้นะคะไม่ใช่แต่เป็นผู้รับอย่างเดียวแล้วก็ที่สำคัญนะคะเขาหรือคุณอาจจะต้องการคำปรึกษาจากคนรักนะคะไม่ใช่แค่แบบเรียกร้องความสนใจแต่ว่าฉันอยากให้เธอรับฟังฉันด้วยอย่างเงี้ยต่างคนก็ต้องต่างที่จะฟังกันและกันด้วยนะคะ โอเคทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์สำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะ สถานะไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงคนที่มีคู่หมอโบมองว่า มันรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะบางทีคนเรามาถึงจุดหนึ่งแล้วเหนื่อยนะคะ เหนื่อยก็ต้องปรับนะคะปรับแล้วก็หันหน้าเข้ามาคุยกันอย่าใช้อารมณ์คำพูดอีโก้ใส่กันนะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราแย่เราไม่พูดอะไรเขาบางทีแล้วเขาก็ไม่รู้นะคะเราต้องหัดที่จะพูดบ้างนะ มาดูความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ ว้าว รักสามเศร้าเราสามคนหรือว่าความรักที่เป็นความลับนะคะมันชัดเจนมากทะเลาะกันเกิดขึ้นนะคะ ระวังในช่วง ก่อนสิ้นปีนี้จะมีเหตุเกิดนะคะให้ต้องทะเลาะกัน ถามว่าทะเลาะกันแล้วปรับความเข้าใจกันได้ไหมความชัดเจนนี้ได้นะคะ สามารถที่จะกลับมา มาคืนดีกันได้ถ้าพวกคุณทะเลาะกันนะในช่วงก่อนสิ้นปีนี้ พูดคุยกันได้มี commitment กันได้ตกลงกันได้นะคะพูดคุยกันดีๆได้ ให้อภัยกันได้แก้ไขเยียวยาเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะคะตลอดทั้งปีเราทำอะไรไป หรือเขาทำอะไรไปเหมือนกลับมายืนณจุดนี้เราให้อภัยกันแก้ไขกันซึ่งกัน เหมือนทำเพื่อกันและกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะทำได้ไหมอย่างเงี้ยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะนะ เหมือนเราจะได้โอกาสที่จะมี commitment แล้วนะ มาดู5ดาบมาบอกว่า ต่อไปเนี้ยความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะก่อนสิ้นปีนี้คุณจะสามารถที่จะชัดเจนได้ สามารถที่จะชัดเจนได้เหมือนให้ระวังในเรื่องของแน่นอนหนึ่งนะคะอารมณ์หรือความหึงหวงเกิดขึ้นได้นะคะ เนาะบางทีเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นนิ่งๆความสัมพันธ์ไม่ได้กระเตื้องขึ้นเลยมันหมด passion อะบางคนนะคะ หันหน้าเข้ามาหากันยังรักกันดีอยู่ ยังรักกันดีอยู่สำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนต้องการแค่คำพูดที่ปลอบประโลมต้องการความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมันมี The Wheel of Fortune มาบอกว่า เราจะได้รับชัยชนะไม่ว่าสิ่งนั้นจะคืออะไรเอาชนะจิตใจซึ่งกันและกันด้วยวิธีทางที่ดีนะคะ อย่าใช้อีโก้ใส่กัน บางครั้งนะคะปากเราหรือว่าคำพูดของเรานะคะ อาจจะไปมีผลกระทบนะคะกับความรู้สึกของเขานะคะ ที่จริงพวกคุณก็โอเค happy อยู่นะแต่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยบางทีเราอยู่ได้อะ แต่ หมอโบมองว่าถ้าคุณอยากจะให้มันไปในทิศทางที่ชัดเจนมันสามารถที่จะเป็นได้แล้วก็ รักษาสถานะความสัมพันธ์หรือแก้ไขปรับปรุงให้มันดีขึ้นได้ภายในสิ้นปีนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่ Oracle นะคะให้ สำหรับคนที่อยู่ในธาตุไฟนะคะขอ3ใบนะ Intense relationship มากๆโดยเฉพาะความ มันรู้สึกว่ามันผูกพันมันลึกซึ้งโดยเฉพาะความรักที่เป็นตกหลุมรักรักหรือหลงก็ไม่รู้นะบางท่าน นะคะบางคนกำลังจะเยียวยานะคะเหมือนเยียวยาหรืออลุ่มอล่วยกันเหมือนพูดคุยกันได้ไหมกลับมาคืนดีกันอีกครั้งได้ไหม wedding คนที่อยู่ในสถานะที่แต่งงานนะคะคุณจะต้องแบบใช้ความ ใจดีเป็นพิเศษนะคะในลักษณะพูดคุยกับคู่ของคุณหรือเยียวยาสถานการณ์หรือว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะในช่วงก่อนสิ้นปีนี้เนาะ แต่บางคนมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ดิสนีย์ได้เป็นในลักษณะแต่งงานเกิดขึ้นนะคะ Attraction คนโสด หรือคนมีคู่นะคะ มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันมากนะคะ จะเปลี่ยนความจากไม่ใส่ใจกัน อยากจะหันหน้าเข้ามาโรแมนติกมากขึ้น ใช้เวลามากขึ้นนะคะ ส่วนความสัมพันธ์ที่ มันไม่ชัดเจนน่ะ คุณต้องเรียนรู้ที่จะรักตัวเองได้แล้วนะคะ บางคนนะคะ รักตัวเอง ถูกทิ้งมาก็มีนะบางคน ถูกทิ้งมาแล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันใช่ไหมอ่ะ อย่างเงี้ย ฉันจะทนไหมเนี่ย บางคนอยากที่จะรักตัวเองนะคะ free yourself ออกมาได้ เอาล่ะ เคมีตรงกันมากนะคะ ความโรแมนติกเกิดขึ้นสำหรับชาวธาตุไฟบางคนนะคะ โดยเฉพาะช่วง พฤศจิกายน จะมีความรู้สึกว่าโรแมนติกลึกซึ้ง intense มากขึ้นนะคะ บางคู่เหมือนจะมีการ plan กันในลักษณะของการแต่งงาน ส่วนคนโสดมีเกณฑ์จะได้เจอคนถูกใจเหมือนแรงดึงดูดเหวี่ยงเข้ามาให้เจอเรานะคะ จากพลังงานของเจ้า The Wheel of Fortune คนนั้นน่าจะเป็นธาตุไฟแล้วก็ธาตุลมนะคะ น่าจะโดดเด่นหน่อยนะ โอเคนะคะ ส่วนความสัมพันธ์ที่มีปัญหาก็พยายามที่จะเยียวยาแล้วก็แก้ไขไปได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้พวกคุณนะ ก็ขอบคุณมากมายนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ